สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนควายใหญ่
คนควายใหญ่
มื้อนี้นะคะเราก็จะหาเลาะละนะคะ เลาะชมควายงามนะคะ คอก อัปเดตเลยนะคะ คอก เอกมงคลนะคะ
เอกมงคลตอนนี้สมบูรณ์ครับแล้วก็ใหญ่ขึ้นหลายตอนนี้สูง169เซนนะครับเกือบ170แล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งเนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยก็ มีปัญหาสุขภาพนิดหน่อยครับแต่ปีนี้เดี๋ยวโอฟิตสมบูรณ์เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเอกมงคลเนี่ยสิ่งใหญ่สิ่งงามขืนซ้ำไหนนะครับอดีตหมาย11แชมป์5แกนแชมป์นะครับเดี๋ยวปีนี้นะครับว่าพี่กุศลนี่จะลุยเดินสนามเต็มที่แต่นี่กำลังปั้นอยู่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าเอกมงคลสิ่งใหญ่สิ่งงามซ้ำไหนไปกันคร
ไปชมัค่ะ
บ
ระหว่างก่อนไปชมเอกมงคลนะคะ เฮาเบิ่งนะคะ แม่พันธุ์นะคะ ที่มา ผสมพันธุกรรมของเอกมงคลนะคะ โอ้โห ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอ้โห คร่าวๆ บ่แม่นธรรมดานะคะ ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะคะ สิเห็นบรรยากาศจั่งซี้กันหน่อยอยู่เด้ค่ะ <laughs> ที่จะมีแม่พันธุ์มาผสมหลายปานนี้นะคะ ฐานลูกค้าเชื่อมั่นในพันธุกรรมของ เจ้าเอกมงคลจริงๆค่ะ ไปเบิ่งดูนะคะ ลองเก่งเป็นอยากชม ตัวใดเป็นพิเศษนะคะ
นี่ครับโอ้ยแม่ลอร่า ลูกสาวดาวเหนือ ตอนนี้แหละ
รู้ได้ยังไงว่าเป็นแม่ลอล่าคุณพ่อ
โอ้ยแก พูดจากแล้ว
อ๋อ อันนี้เป็นควายลูกคอก
มาดู ไปลูกคลองพี่กุศล
ของพี่กุศลเอง
ครับ แม่ลอล่านะครับสูงประมาณ100เกือบ150ครับแม่ลอล่า ครับตอนนี้ท้องกับ เอกมงคลนะครับใกล้คลอดแล้วนะครับ7-8 เดือนแล้วนะครับมาลุ้นกันระหว่างสายเอกมงคลกับสายพิดอน นะครับจะเป็นตัวยังไงนะครับแม่ลอล่าครับ คลอดไป7 เดือนครับ ใครสนใจกับมาชมตัวจริงได้ที่คอก ของพี่กุศลนะครับแม่ลอล่า
ยังไม่ได้ไปเบิ่งท้ายแม่ลอล่าอยู่
เอาเบิ้งไทยครับ ลูกสาวดาวเหนือครับ ตัวยาว ครับ
มันก็สิย้านไม้หั้นแหล้วเนาะ <laughs> แต่ว่านมงามดี นมเพียงกันดี ซูมเอา
เอาเบิ่งอีกตัวนึง เดี๋ยวเบิ่งลูกน้องสาวของ ซูเปอร์นะครับซูเปอร์ของ บิ๊กไอฟาร์ม น้องสาวได้แท้ครับพ่อแม่เดียวกัน
จั่งใดสิกล้าย่างไป
ก็มาใช่ไหม
ใส่คะ ตัวใด
อันนี้เป็น น้องสาวของเจ้าซูเปอร์บิ๊กไอฟาร์มครับ ลูกๆพ่อแม่เดียวกัน แต่ท่อใกล้คลอดแล้วครับตัวนี้ ควาย2 ปีควายแขวคู่แรกสูงง่ายขนาดครับสูงก็143ตัวนี้ครับ แม่ซื้อเนี่ยซื้อไหนซื้อเพชรงาม ครับตัวนี้กระท่องเอกมงคลนะครับตัวนี้ ครับ โครงสร้างกระดูกใหญ่ดีครับ เพราะว่าซุปเปอร์บิ๊กไอฟาร์มก็ใหญ่ครับตัวนี้น้องสาวแท้ๆเพื่อนครับนี่พ่อแม่เดียวกัน คอกเอก ของคอกพี่กุศลนะครับ
มันยังอายุน้อยอยู่แม่นบ่
2 ปีกว่าครับแขวคู่แรกตัวนี้2 ปีกว่าจะชน
เพราะว่าเจ้าซุปเปอร์มันโตใหญ่คักเลย
3 ปีนี่แหละ สูงกว่าประมาณ140กว่าครับ42 43ตัวนี้
อืม
นะครับควายกำลังพักผ่อนเอามาเบิ่งอีกตัวนี้ครับแม่พันธุ์ของพี่กุศล ตัวนี้แม่พิมพ์ ดูลูกพิมพ์ไปลูก แม่พิมพ์แม่พิมพ์ ครับ แม่พิมพ์นี่ก็เป็นแม่พันธุ์ที่สูงใหญ่ครับสูง150 50กว่าครับ ตอนนี้กระท้องกับเอกมงคลนะครับ ท้องกับมัน4 เดือนแล้วมั้ง3 4 4 เดือน5 เดือนแล้วครับตัวนี้
วงเขากว้างดี
วงเขากว้างนะครับเป็นสายของ พายงามครับตัวนี้
เป็นควายโค้งเนาะ
ควายสูงควายสูงครับ ลูกสาวเพื่อนกะเพชรไพรินกับ น้ำโชคพ่อแกนกะขายไปแล้วครับขายไป400,000 กว่าบาท แม่เพื่อนกระท้องกับเอกมงคลอยู่ครับตอนนี้ ครับ ที่เหลือก็เป็นควายที่มาเข้าโครงการครับ มีประมาณ10 กว่าแม่ สำหรับโครงการพี่กุศลก็ยังเปิดอยู่นะครับ
แล้วจั่งคุยรายละเอียดกับเรา
คุยรายละเอียด
ว่าโครงการเรายังเป็นรูปแบบใดอิหยังจั่งใดเนาะค่ะ
ครับเพราะว่าตอนนี้ลูกเอมงคลเนี่ยโอ้ผลงานออกมาหลายครับ
การันตีโดยลูกค้า
เป็นที่น่าพอใจ
เอาแม่พันธุ์มาผสมละไปนะคะ ก็พิจารณาเอานะคะ <laughs> ผู้ที่เลือก ในการที่จะทับพันธุกรรมตัวใดนะคะ
สายเบิ่ม
แล้วแต่มักนะคะ
สายผู้เบิ่มนะครับจากอีสานแท้นะครับมงคล
อ่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมพระเอกของเราเลยค่ะ ค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะ นี่ก็คือพระเอกของเรานะคะ เจ้า เอกมงคลนะคะ มาเบิ่งกันนะคะ รอกันหลายนะคะ เอกมงคลแห่งไร่โสภีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุศล
อ้าวสวัสดีครับผม
ค่ะ มื้อนี้คนควายใหญ่นะคะก็มาขอเยี่ยมชมเจ้าเอกมงคลนะคะ
อ๋อกำลังสิอาบน้ำพอดี
ล่าสุดนะคะ ระหว่างที่รอน้ำลองวัดความสูงเบิ่งก็ได้ค่ะ คุณพี่
จะได้เนี่ยวัดจุกี
อยู่ตรงนั้น
นี่ เอา
โอ้ ยักษ์ยักษ์ยักษ์ คือใหญ่แท้ โอ้
ใหญ่ขึ้นหลาย
นี่คือลายแท้ สมบูรณ์ครับอ่ะ
นี่ถ้าเทียบ
เบิ่งดู
วัดความสูงเอกมงคลครับ
เป็นพระเอกยอดนิยมเหรอไป
เอาตัวไหนเอาที่บอดี้คือเขาโอ้ย
ไม่เอามาตรฐานนี่แหละนี่
เนี่ย ข้าว
เท่าไหร่นะ
67 68นี่นะครับผม
67 68เนาะ
อันนี้160ครับนี่เนาะ160ปั๊บนี่
เขาความสูงวัดมาตรฐานคือไรหนานะคะ
ประมาณ 167 ครับ68ได้ด้วยนี่
พี่บอกว่าพี่บอกตัวสีสูงกว่าบ่
เอ๊ะนี่อ่ะ
เอาตรง นี่แหละอยู่นี่แหละ
นี่ละเดี๋ยว
ขอบใต้เนาะ68
อันนี้65
68 69นี่นะครับ
65อันนี้จะ68เนาะ
68เพราะว่าเอาขอบล่าง
68 69นี่แหละบวกลบตัวนี้มันไม่มีปัญหาเลยครับบวกลบ
68 บวกลบนะคะ
เกือบ170แล้วครับ
ขาดนิดหน่อยแต่ข้อเต็มก็อยู่เต็มนี่ครับ
ขาดนิดหน่อย
รอ
ความสมบูรณ์
รอคือเก่า
พี่กุศลตัวนี้จากแชมป์แล้วนะ11แชมป์บรรลุพี่เอกเลย
ยังอยู่คือเก่ายัง11แชมป์ 5แกนคือเก่าครับ
11 แชมป์5 แกนเหมือนเดิม
เป็นตำนานแล้วล่ะค่ะ
เป็นตำนาน
ตำแหน่งขนาดนี้
ตัวหนึ่งของเมืองอุดรแล้วครับตอนนี้ลูกผลงานออกมาหลายตัวเลยเนาะพี่เนาะมีจากตัวเป็นร้อยแล้วร้อยกว่าแล้ววะลูกกันตอนนี้
ถึงมีแม่บ้านนี่ลูกตัวนึงถึงมาใหม่วันนี้
เอาตัวนี้บ่
ยืน เชิด
แม่นี่แต่ว่าก็เรื่องลูกไป
นิ่งบ่ไหวติ่งเลย
ลูกคนกับสู้สายตาก็ดี ออกมาก็สิมีอะไรต้องสิบ่50-60ตัวแล้วบ่
ไอ้ลูก ก็ราคาแสนขึ้นแล้วตอนนี้เนาะ ซื้อขายกันหลายซื้อเพื่อไหน ตอนนี้ลูก
จังหวะ
มีการแห่ราคากันแล้วบ้างตัวไอ้
ผู้ตัวบ่
ของพ่อตัวของพี่ตัวอ่ะ
ผู้ตัวก็ห้องไปไกลอยู่นะเรื่อง
เอกวายุ
ผู้ว่าให้หาคิดบ่
นะครับตอนนี้ลูกเอกบุคคลนี่
แต่แล้วแต่ผู้ซื้อผู้ขายมันหมดราคามันหมดชัดเจนแล้วครับ
เอก ครับ ไอ้ลูกราคาแสนอยู่แล้ว
แล้วแต่ความพอใจเนาะค่ะ
แมน
เรื่องพอใจไม่ใจ
โอ้แต่ใหญ่ครับ เริ่มสมบูรณ์แล้วนะครับ ปีนี้เจอกันงานอุดร
รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่ไปรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่เลย
รุ่นใหญ่ละ
อยากกินก็ได้
อายุ4 ปี4 ปีครึ่ง
4 ปีครึ่งฟันแท้3คู่ป่ะตอนนี้
สามคู่ที่เขาสี่คู่สี่เริ่มขึ้นแล้ว
เหี่ยวยังบ่สุดอยู่ตั้งแต่พุ่น <laughs> เอานะคะ
กินหลาย
เดี๋ยวรออาบน้ำเสร็จนะคะ เราจะมาเบิ่งตอนเขารอๆอีกเทื่อนึงค่ะ ค่ะ
มาเบิ่งลูกเอกมงคลกับแม่บ้านๆครับ
ค่ะ
ไม่มาพี่กุศลนี่ตัวนี้ จากเดือนแล้วครับนี่
เกิด25 เมษายนครับผม
25 เมษาอู้คือสูงดีแท้ลูกเอกมงคลกับแม่ครับแม่เพิ่นสูง100อะไร30ปลายๆ
ขาด น้อยกว่า140ของพี่น้องทางเชียงใหม่เป็นชื่อ
เพิ่นติดใจในพันธุกรรมนะคะ เพิ่นเลยเอามาทับอีกนะคะ
คนอุดร
บึงครับควาย4 เดือน ควาย4 เดือนกว่าๆ
มีตัวอย่างมีตัวเดียวนะครับอยู่นี่มีมาเขามาใหม่ลูกเอกแต่มีตัวเดียว
เป็นลูกเอกแหละครับเพื่อนก็ว่าทับเอกไหมเนาะตัวนี้เนาะ กับแม่บ้านๆครับบึง
เบิ่งเอานะคะ ว่างามถูกตาถูกใจบ่นะคะ
แข้งขาดีครับแข้งขายาวเลยตัวนี้ ข้อขาดี
เป็นสายพัฒนาครับผู้ใดได้พัฒนาก็เอามาแบบนี้ลงทุนบ่สูง
ตัวผู้ พัฒนานะคะ
ถ้าเป็นตัวแม่เนี่ยแจ๋วเลยนะเรื่องนี้
ตัวแม่นี่บ่ต้องไปถามราคาเลยครับ แสนขึ้นครับลูกซ้ำนี่
ตัวผู้
ตัวผู้ก็สิร่วมกันนี่มัน
ไข่ดีนะคะ
ร่วมกันกับพ่อฟังอยู่ครับราคา
10 กว่าบ่
ครับ13กว่า
13 กว่าครับ
14
โครงการนี้ยังแบบใดคะ
โครงการเดี๋ยวก็วันที่19ครับเปิดโครงการ
เปิดโครงการอีกรอบ
ปีนี้สุดท้ายแล้วครับรอบนี้
อ๋อของสุดท้ายของเราปีนี้เนาะเพราะว่าจะเตรียมเขาประกวด
ครับ เตรียมประกวดแน่เตรียมรีดเตรียมเสื้อแน่ว่าไง
จะมีน้ำเชื่อแล้วเดี๋ยวมีน้ำเชื่อ
ครับ กะว่าพฤศจิกาธันวาก็สิอาจจะรีดได้อยู่
สนนราคาเท่าใดคะ โครงการซุมื้อนี้
โครงการก็15,000คือเก่าครับ
15,000คือเก่า
แต่ว่าปีนี้เพิ่ม เข้ามาคือตรวจอุลตราซาวด์ก่อน ค่าอุลตราซาวด์ก็ ให้หมอเพิ่นก็สิขอเพิ่นตัวละ500ก็สิบ่ได้อยู่
15,000พี่ของการเนี่ย
45 วัน 15,000ครับ
45 วัน 15,000
แต่ว่าคันมีลูกยามคนนี้นี่ก็เพิ่มอีก1,000เป็น 16,500
เป็น 16,500
ค่าตรวจเลือดฟรี
ค่าอุลตราซาวด์จ่ายต่างหาก
อุลตราซาวด์ต้องอุลตราซาวด์ก่อนเพราะว่ามันปัญหาประสบปัญหาหลายอย่างเรื่อง
ระบบสืบพันธุ์
บางตัว ก็ลูกมามีลูกมาบางตัวก็
<laughs>
อักเสบมามัน
อ๋อ
เฮ็ดให้อยากให้ชัวร์ๆนะ
ค่ะ
มันจังบ่ได้ มันอยู่โดนหลายมันก็มันค่อยหลายตัวมันก็สิมีปัญหาเรื่องอาหารการกิน
อ๋อ ค่ะ
ครับจะให้เขาโครงการได้จบออกไปงามๆนะ
ค่ะ ค่ะ เบื้องต้นนะคะ ข้อมูล บัดนี้พร้อมแล้วนะ
ครับผม
ไปเบิ่งความรอมาดิ
คะ ความหล่อของพระเอกของเรานะคะ
แต่บ่ได้ใส่สบู่หรอกมันอาบซื่อๆอาบน้ำเปล่า
พอให้สดชื่น อากาศมันร้อนนะคะ ค่ะ เอา เดี๋ยวรอให้ พ่อเพิ่นเอาจูงมาพี่นะคะ
ไปไป ไปอีกไป
จะไปล่างอยู่แถวใดคะ
โอ้ใหญ่คักว่ะ สูงไหม
หมุนโค้งไปฝุ่นที่ดูพี่เลยเอ้า เออ หมดหลายเอ้ยแม่งหลาย โอ้ แม่งปวดเลือดสาดก็คือ
เลือดไหม
กินไม่ใช่ที่เก่งแต่มึง
กินปุ๊บเลือดไหลปั๊บเลยนะ
มันจะเข็งไปยังแห้งยากอยู่พวกมึงเฮ็ดจังได๋ เงือดไหลเลย เลือดแตกซะปันทีเลย มียาเล่งไอ้
แมนจะละลายริ่มเลือดแล้วทุกนี้นะ
เลือดออกบ่ แม่นบ่
แมน
มันต้องมีนะเพราะมัน
พี่คนครับอ่ะมาบัดนี้
ครับผม
โอ้สมบูรณ์คักนะ ใหญ่คักว่าจนนี้ นะครับใหญ่ยาวครับเอกมงคลครับตอนนี้ครับ ผลงานกันเริ่มทยอยออกแล้วนะครับปลายปีนี้มีลงสนามแน่นอนเนาะพี่กุศลนะ
ครับผมก็สิมี
มีเอกวายุ
ตัวผู้ไอ้วายุกับตองอูบ่ที่เพิ่นได้ปีต้นๆ
ตองอู มีเป็นต้นชุดแรกๆ
ครับนิดนึงไอ้เอา
ยืนนิ่งดีเนาะ
ควายเชื่องครับเนาะการซื้อควายกับ
สมเป็น
เลี้ยงควายกับต้องซื้อควายเชื่องๆนี่แหละเนาะพี่กุศลนะ
นายแบบ
ครับผมก็
ถ้าตัวใหญ่เราฟืดฟาดได้ก็โอ้แต่ย่านเลย
เอาคนซื้อควายเขาต้องไปสัมผัส ไปในคนซื้อมันสิ เสียใจเฮาบ่นะบางตัวมันบ่ผิดกินจังซี่มันก็สิ ออกอาการหงุดหงิดแน่
ตัวนี้กับสายปูเบิ้มเนาะกับแม่งามบ่
แม่ไอ้หน้าสวยครับตัวนี้
แม่หน้าสวย มึงครับเบิ้ง นะครับหน้าเขาตกกระซ่อนงามขนาดหัวโมท้อง นะครับ
โอ้ยแม่งนี่หลาย นี่ครับตอนนี้โครงการปีสุดท้ายเอ้ยรอบปีนี้ก็สุดท้ายแล้วโครงการ
รอบแรกของปี
ครับก็ต่อไปกันมีน้ำเชื่อก็ยังคอยติดตามเบิ่งครับ ในช่องทางใด
มีแค่แน่นอนน้ำเสื้อ
ก็มีครับมีแน่นอนครับ
เห็นบ่ มีแน่นอนซีรีส์อยู่แล้วนะครับกำลังเตรียมความพร้อมแล้ว
ซีรีส์อยู่แล้วเกษตรกร ตอนนี้ก็ เบิ่งผลงานไปก่อน ผลงานจากผสมจริง ก็สิมีการพิสูจน์ว่าไอ้ผสมจริงกับผสมเทียมนี่ลูกแต่ละล็อตมันจะเป็นยังไง ครับมันก็สิได้ศึกษาไปนำ
ต่อไปก็
มีผล
ปีนี้ก็เขาสนามเป็นปีสุดท้ายแล้วมั้ง
ก็
พี่เขาว่าปีนี้พี่
คิดว่าครับเพราะว่าแถวมันก็สิเริ่มเต็มแล้ว
เดี๋ยวเริ่มเตรียมแล้วกันต่อไปก็ต้องเป็นพ่อพันธุ์อย่างเดียวแล้วเนาะ วัดกันที่ลูกแล้วต่อไปมาเนี่ย
ครับพอพันธุ์รุ่นใหญ่ก็สู้กันด้วยลูกสู้เต้านี่แหละ
ต้องไปต้องมีแชมป์เอาตัวแชมป์แน่นะวันนี้แข่งลูกวันนี้ลูกเคยได้แกนแชมป์หลายกัน
เออ แต่ต่อไปเพิ่นก็สิว่าอยู่เด้เพิ่นว่าสิเอาลูกมาแข่งกันหมายถึงว่าลูกผู้ใด ได้แชมป์หลายเพิ่นก็สิจดสถิติไว้ แต่ความเป็นจริงก็สิเป็นแนวนั้นมั้งครับเพราะ
พี่กุศลสูงเท่าไหร่ดิ
65 60นี่ละ165
โอ้โหควายถ่วมแล้วนะ
ควายท่วมมิดเลย <laughs>
แม่นบ่
<laughs> ผม175ครับไม่ได้ยังที่ถ่วมหมดเลยนี่
มันก็สิเมื่อกี้ก็วัดกันไปเมื่อกี้ก็
160
69 68อยู่ประมาณนี้บวกลบบ่เกินนี่ครับ
ส่วนเต็มควายก็อยู่ที่170บางที่2 เซนหนึ่งเนาะ
ฟอร์มก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สูง แต่มันกล้วยตอนนี้เนาะ
กะ
อยู่ในเกณฑ์ในกลุ่มสูงอยู่
ว่ากะ 1 ใน 10ไปแล้วความสูงอะตอนเนี้ยเนาะ
ครับ
ไหน1 ใน
ก็ได้
10ไปอยู่ครับ
แบบก็ต้อง
แต่ปีนี้เดี๋ยวสมบูรณ์ครับเอกมงคลนะครับ งามลูกก็ออกมาแล้วผลงานก็สุดยอด แต่ละตัว มีการจองกัน ราคาหลากหลายแสนแล้ว นะครับ
ค่ะก็ฝากติดตามพ่อพันธุ์นะคะ
ครับสำหรับช่องคนควายใหญ่ก็
อีกหนึ่งโตนะคะ
นำเสนอพ่อพันธุ์เนาะจ้อยเนาะแต่ลองเปรียบเทียบพี่น้องเบิ่ง
ครับ
เพิ่นหลากหลายก็เป็นช่องทางให้พี่น้องได้ศึกษา
ค่ะ
ส่วนแรกก็อยู่ที่คนมักเนาะพี่เนาะ
ครับอยู่มา
พอพันธุ์แล้วก็เบิ้ง โตงามแล้วก็เราเบิ้งการถ่ายทอดพันธุกรรมครับบัดนี้
เบิ่งการจ่ายลูกเนาะ
เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์รุ่นใหญ่แล้วก็ต้องเบิ้งการจ่ายลูกแหละ
ค่ะ
สำคัญที่สุดคือการใจลูกละ
ครับ
การใจลูกการใจ
เอา
แต่ว่าสมบูรณ์ดีขนาดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กุศลหลายๆนะครับสำหรับใครที่มากกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ให้แน่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กุศลครับสวัสดีครับ
อ๋อครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ